พร้อมไหมครับ ให้ดูกล่องก่อนนะครับโอเคพร้อมหรือยังเราพร้อมแล้วตึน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 
อืม
กล่องสุ่มครับกล่องสุ่ม อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งที่รอคอยจุกจุกครับจุกจุก ครบไหมเนาะสิบอย่างครบไหมเนาะ
อาจจะแข็งมากเลย
อาจจะแถมอีกอันหนึ่งอุ้ยถ้าเด็กงามแท้เฮ้ยหนึ่งอย่างครับ
อุ้ย
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
เฮ้ยดูตรงนั้นเตรียมมาใช่
อันนี้ครับ
ใช่นี่ก็ทะเลเฮ้ยอันนี้สวยจังอ่ะ
โอ้ยอันนี้สวยจัง แกะ
สิบเอ็ดบาทเหรอเนี่ย
ใช่สิบเอ็ดบาทของแท้คุ้มจริงๆครับ
เออ
ไม่นี่มันแตกเลย
อันนี้ก็หลายบาทเนี่ยอันนี้สวยอ่ะ
อันนี้สวยอ่ะกล่องสวยอ่ะอุ้ย
อุ้ยสีนี้สวยจัง
สามชิ้นแล้วนะครับนี่ชิ้นที่สามมัคคาร่า
มันคาร่า
ชิ้นที่สี่ครับคืออะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
สีสีวนา Color Mood Boss Up Cover
จุดแต่งหน้า
อ่านี่ของสีวนาเนี่ยนี่คืออะไรอะครับ
ใช่ นี่แน่เลยอ่ะ
สีวนา Color Matte Potato Eye Shadow
อุ้ยน่าจะอยากได้
จัดไปครับยี่สิบบาทอ่ะได้กี่ครับ
อุ้ยลิปสีชมพู
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า
หกครับลิปครับ
อุ้ยสีชมพูอ่ะ
นี่ของสีวนาครับ
โอ้
หกครับห้าครับเจ็ดครับเจ็ดครับแปดครับลิปอีกแล้วครับ
เดี๋ยวก็ดีสวย แต่ แต่ก็ต้องอยู่แบบนี้นี่ก็ตามเหมือนกัน
เก้าครับ นี่ก็ตามกันครับอันนี้ไทยสวยสิบครับเหมือนจะได้ซ้ำเลยครับนะครับซ้ำนะครับจบเลยครับ
เออ สีเดียวกันปะ
สีเดียวกัน เหมือนกันเลยยี่ห้อเดียวกันสีวนาสีเดียวกันสีวนามาเลย
อืม
สีเดียวกันไหม
ดูหน้าหมดเลย
น่าจะสีเดียวกันมันคืออะไรอ่ะ หมดอีกแล้วครับสิบชิ้นไม่มีของแถม
ปกปิดริ้วรอยและจุดด่างดำ
เหรอเหมือนกันไหมสีเดียวกันเฮ้ยเหมือนเหมือนรองพื้นเลยอ่ะ
ศูนย์หนึ่ง
นี่ก็สวยนะ
เดินเดินไปตาม
เออใช่แกะ
เรียบร้อยข้างในที่แตกวะ
เรียบร้อย หมดยังไงอ่ะเป็นยังไงเอาเปิดอย่างนี้หมดแล้วกูเหมือนรองพื้นเลย
อ๋อไว้รองพื้นแจน น้องตาแขน
ขาว
อืมปกปิดริ้วรอย
เอาไปจิ้มที่เหมือนคล้ายๆ
จุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ย
คอนซีลเลอร์เหรอ สวย
ที่อีตาเหรอ
ที่เขียนคิ้วเหรอ
อ๋อคิ้ว
สาม D three in one สาม D eyebrow ตกแต่งคิ้ว คุ้มสุดคุ้มมันเนี่ยชอบนี้มากเลยอ่ะ
อืม ตอนนี้เสร็จแล้วอืม
เนี่ยเนี่ยชอบ palette อันนี้สวยอ่ะ
สวยสีสวยสีหวานแหวว
กระจกก็ต้องมีอันนี้ออกหรอ
ใช่ต้องออก
สวย
นี่นั่นด้วยอะไรนะอ๋อที่แต่ง
ที่ปัดไม่ได้แต่ที่ทาตาเลย
นี่ที่ทำเหมือนกัน
คุ้มการรอคอยเนี่ยสวย ว่าไงครับคุณนิ้งใช่ครับ เป็นอะไรครับ แต่ชอบ อันนี้ของอะไรอ่ะนี่ของไหนก่อน สีวนาสีวนาสีวนา แกะไม่ออก
ชิดชิดชิดติดไปก่อน
ตัดไม่ใช่นะได้
นี่ก็สวยสวยมีกระเพชรด้วย
แต่ไปจะชอบอันนี้มากสุด
ใช่
ก็ไป survey ว่านี่ของใคร
อันนี้สวย
คัลเลอร์ นี่ก็สวยน่าจะของสีวนาเหมือนรู้ว่าชอบทาคิ้วทาตามากเลยอะมีแต่สีทาตามา
มันสวยไปถึงตา